สวัสดีครับผมช่างเริง Modify Sound นะครับจากร้าน อาร์ ทู เค Modify Sound นะครับ วันนี้พาทุกท่านมาดูนะครับ เบื้องหลังการทำตู้นะครับ อ่านี่ฮะ ตัวนี้เป็น สิบสอง นิ้วนะครับของ M MARATHON นะฮะ ตัวนี้เป็นโครงปั๊มนะครับไว้เดี่ยวนะครับ ไว้สองนิ้วเองนะฮะ ตัวนี้ก็ตีเป็นตู้เปิดนะครับ นี่ก็เพิ่ง ทำเสร็จเลยนะฮะแล้วก็โป๊เป็นบางส่วนแล้วนะฮะ ตัวนี้เป็นตู้เปิดนะครับ ให้ดูเบื้องหลังนะครับผมนะ ก็ใช้ไม้หนาสิบเก้ามิลนะครับ ในการทำตู้นะฮะเดี๋ยวดูฮะ ตัวนี้ก็เป็นฝาครอบท่อนะฮะแล้วก็ อย่างนี้นะครับปิดไปนะฮะ ประมาณอย่างนี้นะฮะ ท่อก็จะเข้าไปด้านในนะครับแล้วก็หักเป็นมุมนิดนึงนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ด้านในก็ ทำ เก็บมุมให้ด้วยนะครับโปไว้แล้วแต่ยังไม่ได้ขัดเลยนะฮะ ไม้บาดรองตรงนี้ก็เป็นสิบเก้ามิลนะครับ ส่วนไม้หน้าตรงนี้นะฮะที่เป็น ตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำเป็น อ่าใส่ดอกไปแล้วเสร็จแล้วตรงนี้ก็จะเป็นไม้นะครับ ตัดเป็นคิ้วตรงหน้าลำโพงอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ใส่อะคริลิกด้านในนะครับตรงนี้สามสิบมิลนะครับ นี่ครับ แล้วก็มีการโป๊ะนะครับ อ่านี่ฮะทำ ไม้ขึ้นมาแล้วก็โป๊ะเก็บงานอย่างนี้นะฮะ ให้งานมันนูนขึ้นมามีมิตินะครับ ประมาณอย่างนี้ ดูการยิงน็อตนะครับอ่า แข็งแรงแน่นหนามากนะครับไม้สิบเก้ามิลนะฮะตัวนี้ ความถี่อยู่ประมาณห้าสิบห้านะครับถึงหกสิบเฮิร์ตซ์ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นดอกลำโพงก็จะเป็นแนวฟังนะครับตัวนี้ดอกลงต่ำได้ถึงสามสิบเฮิร์ตซ์เลยนะครับ ตัวนี้นะครับแนวฟังนุ่มๆนะครับ นะครับก็เหมาะกับตู้เปิดนะครับหรือจะตีตู้ปิดก็ได้นะฮะ แต่ลูกค้าอยากได้ตู้เปิดนะครับ เพื่อจะฟังนอกรถด้วยก็ได้นะครับผมนะ ช่างเริงก็สามารถจัดให้ได้นะครับ ให้ดูเบื้องหลังนะครับผมนะ นี่นะครับ สดๆเลยนะครับนี่ฮะมีการโป๊เก็บงานนะฮะแล้วเหลือโป๊เก็บด้านข้างอีกนะฮะ ด้านหลังฝั่งนี้ก็โป๊แล้วบางส่วนนะฮะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมนะเดี๋ยว ประกอบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงพร้อมๆกันนะครับผม นะครับก็รบกวนฝากช่วยกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ